สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารับชมงานขึ้นถนน4 เลนครับที่ อำเภอโนนดินแดงเชื่อมต่ออำเภอประคำครับ ขยายเป็น4 เลนครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้เจ้าโคมัตสุ จะล้มต้นไม้นะพี่น้องนี่โอ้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  โคมัตสุ PC 210ครับ เอาไงลูกพี่เอาไงลูกพี่ เอาแล้วเอาแล้ว หักเลยลูกพี่หักเลย หักเลยอ้าว ไม่ลงไม่ลงไม่ลง เรียบร้อยครับ นี่ครับคนขับใช้วิธี เอากิ่งด้านบนออกก่อนพี่น้อง จะได้ไม่ล้มไปฟาดสิ่งของด้านข้างครับ เดินด้วยดันด้วยนะพี่โอ้สุดยอดครับ เรียบร้อยพี่น้องนี่ โอ้เศษไม้เยอะนะเพื่อนๆ ชาวบ้านนี่มาตัดไม้ต้นเล็กๆไปขายนี่สบายเลยครับนี่พี่น้อง <laughs> ที่เส้นอำเภอโนนดินแดงครับ โอ้ ไม้เยอะมากนะ ตลอดทั้งแนวครับนี่ ครับจุดตรงนั้นเป็นช่วงโค้งอันตรายนะ คนที่ผ่านไปผ่านมาที่โนนดินแดงประคำจะรู้ดีครับ เอามาดูเจ้าโคมัตสุ เคลียร์ต้นไม้กันต่อครับนี่